สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา เพื่อนพ้องน้องพี่ และ FC ที่รักทุกๆท่าน วันนี้เราสองคนจะมานำเสนอเมนู แกงไก่หน่อไม้ดองสูตร 2 กันค่ะ วัตถุดิบที่จะใช้ในเมนูนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เนื้ออกไก่ ไก่ปีกบน และไก่ปีกเต็ม และเลือดไก่ค่ะ นำไก่ทั้งหมดและเลือดไก่ไปล้างน้ำทำความสะอาด เมื่อล้างน้ำทำความสะอาดดีแล้ว ให้นำเนื้ออกไก่มาหั่นเป็นชิ้นพอคำ ส่วนไก่ปีกบนและไก่ปีกเต็มก็นำมาสับเป็นชิ้นๆพอคำเช่นกันค่ะ ส่วนเลือดไก่หั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้นะคะ และหน่อไม้ดองให้นำไปล้างน้ำสัก2น้ำค่ะ ส่วนพริกแกงที่ใช้เราจะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ส่วนผักที่จะใช้มีใบกะเพรา พริกสดเม็ดใหญ่เขียวแดง ใบมะกรูด นำผักทุกอย่างไปล้างน้ำทำความสะอาดค่ะ เมื่อล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำพริกสดเม็ดใหญ่เขียวแดงนำมาหั่นเฉียงค่ะ ใบมะกรูดนำมาฉีกเตรียมไว้ และใบกะเพราก็นำมาเด็ดเตรียมไว้ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงที่จะใช้มีดังนี้ น้ำมันพืชสำหรับผัดค่ะ น้ำตาลทรายแดง น้ำปลา และผงคนอร์ค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เราจะมาเริ่มแกงไก่หน่อไม้ดองสูตร 2 กันเลยค่ะ สูตรนี้จะใช้กะทิแกงนะคะ นำกระทะตั้งเตาใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ พอกระทะร้อนใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมค่ะ
ผัดพริกแกงกับน้ำมันพอหอมแล้วเราจะใส่หัวกะทิลงไปผัดอีกทีนะคะ ต่อไปเราจะใส่ไก่ตามลงไปเลยนะคะพริกแกงหอมดีแล้วนะคะ ตอนนี้พริกแกงจากไก่ก็ผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำหางกะทิใส่ลงไปเลยนะคะ
หลังจากที่ใส่หางกะทิลงไปแล้ว คนไปคนมาสักแป๊บหนึ่ง แล้วตั้งทิ้งไว้ รอให้เดือดก่อนนะคะ
ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยนะคะ โดยเราจะใส่น้ำปลาก่อนนะคะ น้ำปลาประมาณ 3-4 ช้อนนะคะ แล้วใส่คนอร์ไปช้อนครึ่งค่ะ น้ำตาลทรายช้อนหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนเครื่องปรุงนะคะ ให้เข้ากันค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติได้ที่หรือยังนะคะ เราจะทำไปปรุงรสชาติไปนะคะ แล้วก็ชิมไปค่ะ ว่ารสชาติได้ที่หรือยังค่ะ เนื่องจากเราชิมแล้วนะคะ รสชาติยังไม่ได้ เราจะใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีกช้อนหนึ่งค่ะ เราจะใส่เลือดไก่ตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนให้ทั่วๆ แล้วเราก็จะตั้งให้เดือดไปอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้เลือดก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่หน่อไม้ดองตามลงไปเลยค่ะ แล้วคนให้หน่อไม้ดองกระจายกระจายไปทั่วๆกระทะนะคะ เคี่ยวหน่อไม้ดองอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาชิมกันอีกทีค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวกะทิที่เหลือตามลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปแล้ว คนไปคนมาให้ทั่วๆอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะรอจนเดือดจะใส่ผักลงไปค่ะ ตอนนี้ รสชาติก็ได้ที่แล้วนะคะ แกงก็เดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ผักตามลงไปเลยค่ะ มีพริกที่ซอยไว้ ใบมะกรูดที่ฉีกไว้ และกะเพราที่เด็ดไว้ ใส่ตามลงไปนะคะ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงไก่หน่อไม้ดองสูตร 2 ค่ะ สูตรใส่กะทิค่ะ ขอทุกๆท่านที่ได้ดูคลิปนี้ ได้โปรดเมตตาช่วยกดไลค์กดแชร์ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ พรุ่งนี้ก็จะปีใหม่แล้วค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ 2565 ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าจน มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ท่านใด ที่รับราชการก็ขอให้เงินเดือนขึ้นขั้นขึ้น ท่านใดที่ค้าขายก็ขอให้ค้าขายมีกำไรงาม เงินไหลนองทองไหลมาค่ะ ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ